พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำ
ขอบคุณครับ อันนี้ประเภทพวกชงชานะครับสารพัดชา มีทุกอย่างครับมะตูม หญ้าหวานใครชอบกินครับหญ้าหวาน มีมะตูมมีกระเจี๊ยบมีพุทราครับ ทุเรียนนี่ เยอะมากครับ ลิ้นจี่
เท่าไหร่อ่ะ
10 บาท 5 ใบ
เออกิน
ไข่เค็ม
เขียนเลยร้อน
เกษตรแม่น้ำนะ
เท่าไหร่
อ้าว เธอไม่กินเหรอ
เท่าไหร่นะ
40 บาท460แล้วก็440เป็ดพะโล้นายหนับครับ หลายเจ้านะครับอยู่ในนี้ครับตัว นี่ทอดมันครับ แสงสวัสดิ์กาแฟครับ หอมดีครับเดินผ่านนี่กลิ่นกาแฟกลิ่นชาหอมมาเลยครับ
คุณ
ปลาส้มเพชรบูรณ์
อันนี้ปลาตะเพียน
ค่ะ
อันนี้ขายถุงเท่าไหร่อะพี่
อันนั้น150พี่เนื้อล้วน ถ้าเอาไม่เยอะ100หนูตักให้ใหม่
อ๋อ
อะไรเงี้ย
โลละ200พี่เอากี่ตัวตามช่างครึ่งโลประมาณ2ตัว
เปรี้ยวเลย
เอาแบบนี้ไหม
มีแหนมด้วยนะฮะ
เอาแบบนี้ป่ะอันนี้ 100ครับเอาเนื้อ
แบบนี้เนื้อล้วนไม่ 100หนูตักให้ใหม่ถ้าจะเอา 100
อ๋อครับ
มีปลาร้าด้วยพี่
เอาอะไร
ว่าเอาแบบไหน
เอาแบบไหน
เอาแบบเนื้อล้วน
เอา
แบบนี้เอาไหม
100 เนาะ
ไม่เอาเหรอ
เอาแบบนู้นดีกว่า
อันนี้มัน150อร่อยมากมันกรอบมันใหม่
กินเล่นกรอบๆดีครับ
อะไรพี่ เก็บได้หลายวันนะ มาจากซูชิเจ้าดังกองฝ่าย
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 มิถุนายนนะครับ 2568 ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงแล้วนะครับเดี๋ยวปุ้ยออนทัวร์ V2 จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายนะครับก็ใครไม่ได้ไปไหนก็มาเที่ยวได้ครับใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยครับ เดินทางสะดวกครับ ก็รถเมล์สายปอ 556 นี่ ผ่านเลยนะครับตลาดน้ำดอนหวายครับ ขึ้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับมาสุดสายที่วัดไร่ขิงครับ หรือจะมาลงสาย 84 ครับ ขึ้นที่ BTS กรุงธนบุรีครับแล้วก็มาสุดสายที่วัดไร่ขิงแล้วก็ต่อเรือมาได้นะครับ ขึ้นเรือที่วัดไร่ขิงครับไปกลับจากวัดไร่ขิงมาดอนหวายคนละ 60 บาทครับ ก็ชมวิวชมบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีคนเยอะนะครับวันนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นประมาณบ่ายโมงแล้วครับ ที่นี่ของกินเยอะนะครับก็ใครไม่ได้ไปไหนก็มาเดินดูเดินเที่ยวได้ครับ ถึงแล้วครับตลาดน้ำดอนหวาย ตลาดน้ำดอนหวายครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็มาเดินเที่ยวได้ครับที่นี่ครับ ใกล้ๆกรุงเทพครับ โอ้ผลไม้เยอะมากครับ หน้านี้หน้าผลไม้ครับ มังคุดละมุด ลองกอง มะม่วงครับโอ้สวยๆเลย น้ำดอกไม้ครับ ขิงแก่โลละ80 บาท เราไปชมบรรยากาศกันครับ ส้มโอนี่เยอะครับ ส้มโอนครปฐมส้มโอนครชัยศรีครับ ก็ไม่ได้ไปไหนก็มาเที่ยวได้ครับที่นี่ครับวันนี้คนเยอะมากครับ นี่บ่ายโมงแล้วคนยังเยอะอยู่เลยครับ ดูมะละกอครับ โอ้ลูกสวยๆเลย โอ้มีน้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลมะพร้าว ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับหรือว่าแม่น้ำนครชัยศรีครับโอ้ทุเรียน โอ้ หอมมาเลยพี่ <laughs> ทุเรียน หอมทะลุจอ ฮะ มีกระท้อนครับเพื่อนๆกระท้อน60 บาท50 บาทครับก็วันนี้คึกคักดีนะครับ สวัสดีครับ
มีแบบผัดออกมาด้วยกันนะ
อ๋อมาด้วยกันครับ
อันนี้ผัดใช่ไหม
ผัดได้เลยครับ พวกนี้จะเป็นหวานเค็มอาจจะหวานนำนิดนึงกำลังดี
ครับ
อยากชิมชิมได้นะ <laughs> ขอ50
อ๋อไม่เป็นไรพี่ครับ
บาทครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับครับผม โอ้ทุเรียน นี่หอมทะลุแพ็คมาเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผักครับมีไหลบัวด้วยผักหวานบ้านครับถุงละ20 บาท น้ำตาลสด อันนี้ตาลเฉาะครับ อันนี้ประเภทพวกชงชานะครับสารพัดชา มีทุกอย่างครับมะตูม หญ้าหวานใครชอบกินครับหญ้าหวาน มีมะตูมมีกระเจี๊ยบมีพุทราครับ ทุเรียนนี่ เยอะมากครับ ลิ้นจี่ โอ้วันนี้คนเยอะจริง
ช่อดอกมะพร้าวเท่าไหร่นะป้า
อ้าวน้ำตาลมะพร้าว
ฮะ
ช่อดอก60โตนด120
นี่35ตะหนู
หรือเอาถุงเล็กก็ได้นะถุงเล็ก 30 มีกระปุกก็ยัง
นี่ไงถุงเล็ก
เนี่ยเหรอ
ได้ครึ่งโล
กระปุกเรามีอยู่ครับ
วันนั้นหนูซื้อไปยังอยู่เลย
ซื้ออีกก็ได้ป้าบอก
ใช่
เนี่ยนะ
อันนี้โลนึงนี่ครึ่งโล น้ำตาลเนี่ยหลอกตานะ
ครับ
การหอมอร่อย
คนก็ทำแล้วมันก่ายกันมั่งมันก็แลดูเยอะ แต่นี่มันตีแน่นๆขอบคุณค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณนะครับ เช่นกันนะครับคุณป้า
ขายดีๆ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูนี่กระท้อนครับ
สะท้อน
ช่วงนี้กระท้อนกำลังออก
เจอสักเทียนอีกเหรอใช่
มีมะเฟืองด้วยเฟืองจัมโบ้
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นร่องเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับร่องเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ มีข้าวหมากด้วย วันนี้เหมือนคนเยอะนะครับดอนหวายครับ ดูพริก โอ้คนเยอะวันนี้ โอ้ส้มโอครับ ส้มโอนี่เยอะมากครับ
ไปดูขาหมู
มีขาหมูด้วยครับขาหมูทอด ขาใหญ่ๆเลยครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่ายโมงนะครับ น้ำตาลโตนด ไข่เค็ม5 ลูก 30ไข่เค็ม โอ้ ไข่เค็มครับ อันนี้กรอบแก้วถั่วกรอบ ไข่เค็ม
ใบเลือกได้นะจ๊ะ
5 ใบขายไหม
5 ใบขายจ้า
เท่าไหร่อ่ะ
40 บาท 5 ใบ
ไข่เค็ม
เท่าไหร่
40 บาท โอ้วันนี้คนเยอะเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่แลกน้ำเคยแลกอะไร
แลกพอยต์ ไม่แลกแล้ว ก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับ ตลาดน้ำดอนหวายครับเพื่อนๆ โอ้ของกินเยอะครับ สวัสดีครับขนมเปี๊ยะครับ กล่องละ100อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อปังกรอบครับ โปรโมชั่นในปลาสลิด ปลาตะเพียนต้มเค็มปลาทูต้มเค็ม อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับ มาดูเป็ดดีกว่า โอ้เป็ดย่างเป็ดพะโล้ครับ ตัวละ400
ก๋วยเตี๋ยวลงแพกันก่อนจ้ะถ้ามีก๋วยเตี๋ยวมีจ้ากับข้าวอร่อยจ้าส่งแพเรื่องนั่งได้จ้ะพี่ด้านในกันก่อนจ้า
ใครที่ชอบแบบแนวเดินเดินเดินเที่ยวนะครับมาเดินได้ครับ ตลาดน้ำดอนหวายนี่ครับเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเป็นพิเศษครับ
ค่ะสนใจจะล่องเรือรับลมชมวิวเชิญเลยค่ะพี่ค่ะสอบถามจองบัตรจองตั๋วลงเรือกันได้
ท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุค
เรือร่องท่องเที่ยวรับลมชมวิวกันนะคะเชิญเลยจ้า สวัสดีค่ะรอบนี้สนใจล่องเรือกันไหมคะเชิญเลยค่ะ ล่องเรือเชิญด้านนี้เลยค่ะเรือของเราจะออกเดินทางกันในเวลา บ่ายโมง 15 ขณะนี้นะคะเรือก็ใกล้ได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว
มีน้ำพริกปลาร้าสับ
สนใจจะไปเรือกับเราเชิญด้านนี้กันเลยค่ะเชิญค่ะ
หน่อไม้ที่ขับมา
หน่อไม้ต้มร้านนี้อร่อยครับ
ล่องเรือกันค่ะรอบนี้ บ่ายโมง 15อีกประมาณ10 นาทีจะปล่อยเรือค่ะ เรือลำใหญ่ๆนั่งสบายสบายเที่ยวท่องเที่ยวทางน้ำรับลมชมวิวค่ะจองบัตรจากที่นั่งกับเราก่อนถ้ามีก๋วยเตี๋ยวอร่อยบริการเสิร์ฟบนเรือได้สนใจไปเรือกับเราตอนนี้เรือลำใหญ่ของเราจอดรอคอยท่านอยู่แล้ว
โอ้โหนี่กั้งดองน้ำปลาครับ
กับเราไหมคะสนใจจะล่องเรือเชิญเลยค่ะ
ก็เป็นตลาดแบบเดินชิวๆครับอารมณ์เหมือนตลาดน้ำลำพญานะครับที่นี่ครับ อันนี้ดอกเกลือ นี่อะไรเอ่ยอ๋อบะจ่าง
อยู่เนี่ยแหละ
อ๋อมะพร้าวกะทิครับ โอ้วันนี้คนเยอะนะครับ อาทิตย์ปลายเดือนแล้ว เป็ดพะโล้ครับนายโอ ตัวละ480 460แล้วก็440ครับ
แต่เป็นสาวสมใจ หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่น่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
ขอบคุณครับ อร่อยครับ ของให้ชิมก็ชิมครับที่นี่ครับ อันนี้ห้อยจ้อครับ
พี่รู้ นี่พี่จะบอก ค่ะแล้วแบบไหนดีคะ สั่งได้เลยจ้าอยากให้ทานของอร่อยค่ะเมืองเพชรแท้ๆเลยจ้ะขอบคุณค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะ
โอ้ คนติดแล้วครับ
ของอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะพี่ตาลเมืองเพชรจะตาลเมืองเพชร
ตาลเมืองเพชร
เอาไว้กันก่อนค่ะขนมอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะลง
กระทงใหญ่ชิ้นใหญ่ตรงนี้กันเลย
อึ๊บ โอ้คนเยอะครับวันนี้ครับ หอยจ้อปูก้อนนะ โอ้
แนะนำให้แช่ฟรีนะเพราะว่าถ้าแช่ฟรีแล้วมันแข็ง
หอยจ้อปูอัดครับ
ลูกละ45จ้ะ3 ลูก 130เป็นแบบพิเศษ4 ลูกนะคะ
ข้างหน้าก็จะเป็นเป็ดพะโล้นายหนับนะครับเพื่อนๆนี่ก็ ร้านเด็ดในตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยครับ เป็ดพะโล้นายหนับครับ หลายเจ้านะครับอยู่ในนี้ครับตัวละ440 480 บาท500ครับตัวเล็กตัวใหญ่ครับ มีห่อหมกปลาช่อนนะครับ50 บาทไอ้60 บาทครับ มีทอดมันครับ ยำหมูยำกบครับ ครับ ครับสูตรโบราณบ้านๆครับ โอ้วันนี้คนเยอะ
แม่เป็นคู่กับสลิมด้วยลูกลานอ่ะ แม่ มันต้องกินคู่กับสลิมมันจะอร่อย สามรสจ้า บาท นี่ป้ายยาก่อนเลย ไม่ต้องเอาแมสลง ไม่ต้องเอาแมสลง
อะไรเอ่ย อ๋อสริมครับ ลอดช่อง
อันนั้น80 บาทค่ะข้าวตังหน้าโบราณ
ข้าวตำน้ำวุ้นครับ
140กดโอนธนาคารกรุงเทพได้เลยค่ะแต่ตังค์ทะลุได้พี่โอนได้เลย
โอ้คนติดแล้ว
ใช่ค่ะ หนูไม่ได้รีบแม่แม่จะทำอะไรแม่ทำไปเลยหนูจะขาย
อยากกินอันเนี้ย
มีบ้าบิ่นเลยเพื่อน บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแม่ทองอยู่ กะละแมครับน่ารักน่ารัก
รอแป๊บนึง
กะละแม
หลายคนก็ว่างั้นนะว่า
อันนี้ลอดช่องวัดเจดครับ ร้าน ขนมไทยครับ อัธนีขนมไทย
ไข่เค็มจ้าใหม่ๆเลยค่ะไข่เค็มไม่ยอมจ้าแวะชิมก่อนได้ค่ะ
อันนี้หมูแดดเดียวหมูทอด โอ้ โอ้กับข้าวครับ ดูส้มโอครับ อันนี้ปังพรนะขนมปังสังขยานมสดครับ ปังพรครับ
มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ ชิมได้นะคะเข้ามาชิมได้นะ อร่อยมาก จะได้อร่อยจ้าไปเหนือวัดปากช่องค่ะ
ครับ โอ้ปลาแดดเดียว
ถามได้นะคะคุณแบงก์ก็จากกุลาวินซีจุฑานะจ๊ะ
ปลากุเลาปลาอินทรีครับ นี่กาแฟโบราณครับ แสงสวัสดิ์กาแฟครับ หอมดีครับเดินผ่านนี่กลิ่นกาแฟกลิ่นชาหอมมาเลยครับโอ้ ปลาตะเพียนต้มเค็มครับ ปลาทูปลาตะเพียนครับต้มเค็มครับเพื่อนๆ นี้เต้าถึงลำไย เดี๋ยวเดินกลับมา อันนี้คนเยอะมากครับ อันนี้อะไรสาคูแท้จากพัทลุงครับต้นสาคูแท้ๆสาคูแท้พัทลุง อ้าวโทษครับ โอ้คนเยอะมากเลย ขนมเบื้องยวนครับ ดูพี่เขาทำ ขนมเบื้องยวน
ชมรายการ กำลังจุน มาจากเพชรบูรณ์
ก็คงจะต้องเลี้ยวกลับแล้วล่ะน่าจะสุดทางนี้นะ ทางนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับเข้าฝั่งนี้มีที่จอดรถ
เงาะทองผาภูมินะคะ
อะไรชมพู่
อร่อยนะจ๊ะสดใหม่จากไร่เลยจ้า
แม่ซื้อไหมหนูต้องทานหนู